ใช้ชีวิตแบบเคยชินของที่รักคุณก็เริ่มจันเฉยชาคอยจับผิดคอยระแวงสงสัยมันก็เริ่มมีปัญหาจะทำยังไงให้รักษาของที่รักให้อยู่กับเราไปนานๆโอ้ วันนี้นะคะวิธีที่จะทำยังไงให้รักษาของที่รักให้อยู่กับเราไปนานๆโอ้หลายคนก็จะจะมีของที่รักของหวงของเรานะบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของคนรักบางคนก็อาจจะเป็นสิ่งของก็แล้วแต่นะว่าใครจะชอบสิ่งไหนสิ่งไหนที่เราไม่สนใจนานๆมันก็จะเสื่อมสลายหรือสูญหายไปบางคนอาจจะซื้อหนังสือดีๆมาแล้วปรากฏว่าเขาไม่สนใจสิ่งนั้นถึงเวลามันก็สูญหายไปหรือว่าคนที่คุณรักเนี่ยช่วงใหม่ๆเนี่ยลองสังเกตสิคุณจะใส่ใจสนใจเขาก็จะอยู่กับเราไปนานๆแต่พอไปสักระยะหนึ่งเนี่ยความเคยชินมันเกิดขึ้นพอใช้ชีวิตแบบเคยชินของที่รักคุณก็เริ่มจันเฉยชาหรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องสนใจอะไรมากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็จะเริ่มสูญหายและเสื่อมสลายไปคือบางครั้งเนี่ยช่วงเวลาที่รักกันหวานแหววใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะถามสารทุกข์สุขดิบกินข้าวแล้วหรือยังหรือว่าหยิบมือถือกันน้อยลงดีไม่ดีกลายเป็นว่าสนใจมือถือของฝ่ายตรงข้ามซะมากกว่าของตัวเองแต่พอเวลาผ่านไปความเคยชินเกิดขึ้นก็เริ่มสนใจในตัวเองมากกว่าเดิมหรือว่าสนใจแต่โซเชียลนะคะเสพสื่อโซเชียลมากเกินไปหรือคอยจับผิดคอยระแวงสงสัยคือมีอาการต่างๆแต่เริ่มหาจุดบกพร่องแล้วก็รับกันไม่ได้ทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยรับกันได้ทุกอย่างปานจะกลืนกินนะคะมันก็เริ่มมีปัญหาความรู้สึกว่าจะถนอมของสิ่งนั้นให้อยู่ไปนานๆมันก็อาจจะเป็นภาษาหรือคำพูดต่างๆรวมถึงการกระทำที่สำคัญคืออารมณ์ที่ส่งหากันนะคะแทนที่ตื่นเช้ามาจะส่งพลังความรักพูดจาดีๆแต่กลับส่งพลังของความหวาดระแวงความกลัวความกังวลความโกรธเกรี้ยวใส่นะมันก็ยิ่งผลักออกฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยจะทำให้ของรักของเราอยู่กับเราไปนานๆเราก็ต้องรักษาจริงไหมถ้าวันนี้คุณอยากจะให้โทรศัพท์มือถือหรือว่าสิ่งของที่คุณรักรวมถึงเงินทองหรือว่าของมีค่าอยู่คุณนั้นคุณก็ต้องเก็บอย่างดีถ้าคุณอยากให้เงินของคุณเนี่ยปลอดภัยและอยู่กับคุณเยอะๆคุณก็ต้องเอาเข้าธนาคารหรือเก็บไว้ในเซฟแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณวางสุรุ่ยสุร่ายนะเงินคุณก็จะสูญหายคนรักก็เช่นกันถ้าคุณเนี่ยอยากให้เขาอยู่คุณนานๆคุณก็ต้องใส่ใจให้เหมือนช่วงวันแรกๆไม่ใช่ว่าทอดทิ้งให้ห่างกันไปนะคะพฤติกรรมเหล่านี้มันจะส่งผลทำให้คนคนนั้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งกับตัวเรานะคะการที่เราทอดทิ้งอะไรบางอย่างพอเราโฟกัสพลังงานลบเข้ามามันก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพตามมาพลังงานของจิตใจก็ตกต่ำลงทีนี้นะจ๊ะก็ไม่มีใครมาสนใจหรือเหลียวแลหรือสิ่งของที่มีค่าอยู่กับคุณไปนานๆโดยเฉพาะความเป็นคนนะมันจะมีชีวิตและจิตใจ ถ้าคุณอยากให้สิ่งนั้นอยู่กับคุณนานๆคุณอยากได้คนที่คุณรักทำแบบไหนคุณต้องทำแบบนั้นคุณอยากให้คนที่เขารักเนี่ยเขาบอกรักคุณและเขาใส่ใจคุณคุณก็ต้องรักและใส่ใจแต่ไม่ใช่จับผิดหรือหวาดระแวงหรือใช้พลังงานลบคุณต้องใช้พลังงานบวกคุณอยากให้เขาอยู่นานๆคุณต้องสื่อสารหรืออาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่รักฉันอยู่กับฉันนานๆแต่ไม่ใช่แบบว่าเขาจะอยู่กับฉันนานไหมเขายังรักฉันอยู่ไหมไม่ใช่ใช้คำถามแบบนี้คุณต้องเปลี่ยนภาษาที่คุณเนี่ยใช้สื่อสารกับตัวเองหรือคนที่คุณรักเอาไว้นะจ๊ะสิ่งของที่คุณรักด้วยเช่นกันหรือเงินก็เหมือนกันถ้าคุณอยากให้เงินอยู่กับคุณนานๆคุณก็ต้องบอกรักเงินไม่ใช่รู้สึกว่าวันนี้เงินหมดแล้ววันนี้คุณขาดแคลนอีกแล้วถ้าคุณใช้แต่คำว่าขาดแคลนคุณจะสูญเสียทุกอย่างแต่ถ้าคุณใช้แต่พลังของรักพลังของความเหลือเฟือพลังของการใส่ใจคุณจะได้สิ่งนั้นกลับมาฉะนั้นนี่คือวิธีการที่คุณจะเก็บของรักให้อยู่กับคุณไปนานๆนะจ๊ะพบกันในครั้งต่อไปกับครูบีบีธนัฎฐาไชยวงศ์วัฒน์อย่าลืมหาวิธีในการถนอมของรักของคุณให้อยู่กับคุณไปนานๆจ้า